ครับก็กลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่องธาตุรู้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงคำสอนของหลวงปู่ดูลนะครับอาตุโลนะครับ ซึ่งท่านสรุปคำสอนเรื่องเกี่ยวกับอริยสัจสี่ง่าย ๆนะครับ ซึ่งคำหนึ่งนะครับ ที่หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับก็คือ จิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัยนะครับ ว่าหลายๆท่านคงจะสงสัยนะครับว่าจิตที่ส่งออกนอกเนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วมันเป็นสมุทัยได้อย่างไรนะครับ ก่อนที่ผมจะอธิบายคำว่าจิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัยนะครับ เราต้องมาตีความหมายกันนิดหนึ่งนะครับ ว่าคำว่าจิตที่หลวงปู่ดูลกล่าวถึงเนี่ยมันคืออะไรนะครับเพราะจิตเนี่ย มันแต่ละที่เนี่ยจะอธิบายความหมายไม่เหมือนกัน จิตในความหมายของหลวงปู่ดูลในที่นี้ก็คือธาตุรู้นะครับ ธาตุรู้นะครับที่มันรู้สิ่งใดนะครับ แล้วก็ไปยึดสิ่งนั้นนะครับ ก็คือการที่มันส่งออกข้างนอก นะครับ ส่งออกไปข้างนอกนะครับ ซึ่งธาตุรู้นะครับถ้าเกิดเขารู้อยู่กับตัวหรือเฉยๆนะครับ ก็จะไม่ส่งออกนะครับ ซึ่งตัวธาตุรู้นะครับ ในการส่งออกเนี่ยมันจะมีฝั่งรูปกับฝั่งนามนะครับ ฝั่งรูปอย่างเช่น ตากระทบรูปนะครับ เช่นตากระทบรูป อย่างกรณีเราสมมติว่าเราเดินอยู่ในห้างนะครับ อยู่ในห้างเนี่ยนะครับแล้วเราเจอดาราที่เราชื่นชอบนะครับ แล้วเรา ก็จะไปสนใจนะครับว่าดาราเนี่ยหน้าตายังไงมีความสูงต่ำ นะครับยังไงนะครับใส่ เสื้อผ้าแบบไหนนะครับ กระเป๋าแบรนด์เนมไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กรณีเช่นนี้นะครับก็คือเราจิตเราส่งออกนอกเรียบร้อยนะครับ ก็คือธาตุรู้เราเนี่ยส่งไปที่ดารานะครับ อันนี้ก็คือการส่งออกไปในรูปนะครับ เพื่อไปดูนะครับ ไปสำรวจ นะฮะหรือไป หรือผมจะเรียกว่าโฟกัสนะครับนะฮะ ธาตุรู้เนี่ยไปโฟกัสตรงนั้นนะครับก็เลยส่งออก นะครับในรูป แล้วเราจะไม่ส่งออกทำยังไงนะครับ คือกรณีการที่ไม่ส่งออกนะครับ ก็คือการที่เรามองนะฮะเรามองสักแต่ว่ามองนะครับ ก็คือมอง เราก็ไม่ได้ให้ค่าไม่ให้ความหมายนะครับอันนี้คือบทของพยสูตรก็คือสักแต่ว่านั่นเอง ถ้าเกิดเรามองนะดารานะครับ เหมือนคนคนหนึ่งนะครับ หรือเป็นภาพภาพหนึ่งนะครับ แล้วเราจิต หรือธาตุรู้เรานะฮะไม่ไปโฟกัสนะครับ เป็นการมองกว้างๆนะฮะมองปกติเหมือนตอนที่ดาราไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือไม่ส่งออก นะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยคนทั่วไปจะทำไม่ได้นะครับ เมื่อไม่ได้มีการฝึก นะครับก็จะมีการส่งออกในรูปแบบการ โฟกัสในเรื่องราวต่างๆนะครับ ซึ่งไอการส่งออกนะครับ มันจะมีอย่างที่ผมบอกแล้วมีฝั่งรูปกับฝั่งนาม แล้วฝั่งนามเป็นยังไง ฝั่งนามก็คือว่าฝั่งที่มันเป็นตัว สิ่งที่เกิดในใจเรานะครับ สิ่งอะไรที่นอกเหนือจากธาตุรู้นะครับ ที่เป็น รู้นะครับ รู้ ตัวนี้คือตัวฝั่งของนามทั้งหมดนะครับ ซึ่งฝั่งของนามจะมีสัญญา สังขาร เวทนาและก็วิญญาณขันธ์นะครับ ซึ่งมันจะทำงานผสมกลมเกลียวกัน ถ้าเกิดธาตุรู้นะครับ รู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมานะครับเป็นธรรมดาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดานะครับอันนี้ก็คือภาวะ ของสักแต่ว่านั่นเองนะครับก็คือเมื่อเห็นว่ามันขึ้นมานะครับ เป็นสิ่งที่ขึ้นมาแล้วก็ดับไปนะครับ แล้วก็ตัวธาตุรู้นะครับไม่ได้มั่นหมาย สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับธาตุรู้จะไม่เกิดการยึดมั่นถือมั่น นะครับ ตัวธาตุรู้เองนะครับก็จะเป็นธาตุรู้ที่อิสระนะครับ ซึ่งโดยเดี๋ยวผมขอสรุปอีกทีนะครับโดยปกติธรรมชาติเรานะครับที่เขาไม่ค่อยสอนกันก็คือภาวะของ ตัวธาตุรู้หรือภาวะรู้นะครับ ซึ่งโดยปกตินะตัวธาตุรู้นะฮะก็จะมีแค่สิ่งเดียวนะครับผมมายกตัวอย่างเป็นกำปั้นอันเดียว แล้วตัวรูปนามขันธ์ห้านะครับก็จะเป็น ฝั่งของ สิ่งที่ปรากฏผมจะเรียกสิ่งที่ปรากฏหรือสิ่งที่ธาตุรู้เนี่ยเขาไปรู้ไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับ ถ้าเกิดธาตุรู้นะครับเขาไม่มีความมั่นหมายในรูปนามขันธ์ห้านะครับ แค่ว่าธาตุรู้เขาทำหน้าที่แค่รู้อย่างเดียวเขาไม่มีตัวมีตนแต่เขารู้สิ่งอื่นได้ แต่เขาไม่ได้เป็นสิ่งที่รู้นะครับ ตัวธาตุรู้เนี่ยก็จะแยกออกมาอิสระ นะครับจากรูปนามขันธ์ห้านะครับ ตัวธาตุรู้ก็จะเป็นธาตุ ที่แยกออกมาก็จะไม่มีความทุกข์ แต่ถ้าเกิดว่าธาตุรู้เกิดภาวะของอวิชชาปุ๊บนะฮะมันก็จะรู้สิ่งใดก็จะไปยึดสิ่งนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัวธาตุรู้เนี่ย หรือตัวจิตเนี่ยมันก็จะส่งออกไปในรูปและนามอย่างที่กล่าวแล้วนะครับมันก็จะมีฝั่งรูปนะครับก็คือสิ่งที่ เป็นรูปนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้างนอกนะหรือว่าตัวเราเนี่ยนะฮะก็เป็นฝั่งรูปเนี่ย นะครับถ้าเกิดธาตุรู้เนี่ยมาให้ค่าพวกนี้มันก็จะเกิด ตัว อวิชชาตัณหาหรืออุปทานแต่ถ้าเกิดธาตุรู้ถอยกลับมานะครับมาทำหน้าที่แค่รู้นะครับ ไม่ยุ่งอ่ะสิ่งที่ปรากฏทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นรูปหรือนามอีกสี่ตัวนะครับ ธาตุรู้ถอยออกมา พอถอยออกมาปุ๊บนะฮะธาตุรู้จะเป็นธาตุอิสระ นะครับ ธาตุรู้ซึ่งธาตุตัวนี้นะครับก็จะมีภาวะรู้นะครับรู้ตื่นเบิกบานนะครับรู้อย่างเดียว นะครับแล้วก็จะมีภาวะของความว่างนะฮะรู้ว่างๆ นะครับผมก็จะขอสรุปเท่านี้นะครับ ว่าตัวการส่งออกเนี่ยมันจะมีทั้งฝั่งรูปและนามนะครับ แล้วตัว ฝั่งรูปและนามเนี่ยมันจะต้องมีสิ่งหนึ่งไปรู้มันก็คือธาตุรู้ธาตุรู้ถ้าเกิดว่ารู้แล้วไม่ส่งออกในรูปไม่ส่งออกในนามมันก็คือ ที่ครูบาอาจารย์บอกว่ารู้ซื่อๆรู้เฉยๆนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ